สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ ใครที่เพิ่งมาเจอกันคลิปนี้เป็น EP แรกแล้วก็อย่าลืมไปไล่ดูตั้งแต่ EP ที่ 1 มาได้เลยนะคะ จะได้เข้าใจโครงการนี้ได้อย่างครบถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับ EP นี้แน่นอนค่ะว่าเราจะมาดูว่าผู้ได้รับสิทธิ์เฟส 1ที่ยังไม่ได้รับเงินโอน 10,000 บาท จะต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ แจกเงิน 10,000 บาทเฟสแรกโอนไม่สำเร็จอยู่ที่ 380,000 กว่าคนนะคะ ซึ่งวันนี้นี่เองค่ะที่ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง คุณพรชัยได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าของการโอนเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ค่ะ กระทรวงการคลังเขาได้สรุปโอนเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 10,000 บาท ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการไปในช่วงที่ผ่านมานะคะ ซึ่งโอนสำเร็จไปแล้วรวมกว่า 14 ล้านกว่าคนค่ะ เพราะฉะนั้นโอนไม่สำเร็จอีก 380,000 กว่าคนนะคะ ซึ่งสาเหตุของการโอนไม่สำเร็จของกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มแบ่งออกเป็นคนพิการค่ะ คนพิการบัญชีเงินฝากธนาคารถูกปิด หรือไม่ก็เลขบัญชีเงินฝากธนาคารไม่ถูกต้อง ก็ทำให้เขาโอนไม่ได้ ระบบโอนให้ไม่ได้นะคะ ส่วนผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัญหาที่พบเจอสาเหตุของการโอนไม่สำเร็จก็คือ ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน บางคนบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหว หรือบางคนก็บัญชีเงินฝากธนาคารถูกปิดไปแล้วนะคะ และที่สำคัญบางคนเลขบัญชีเงินฝากธนาคารก็ไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ผู้ที่มีสิทธิ์ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือติดต่อธนาคารเพื่อแก้ไขบัญชีเงินฝากธนาคารที่มีปัญหาให้มันสามารถใช้งานได้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อให้พร้อมรับเงินตามโครงการค่ะ ซึ่งเขาจะมีรอบการจ่ายเงินซ้ำหรือว่า retry ให้อีก 3 รอบนะคะ 3 เดือนด้วยกัน ส่วนคนพิการที่ยังไม่ได้รับโอนเงินในเฟส 1ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่บัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุ หรือว่าผู้ที่ได้รับเบี้ยความพิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการ หรือเป็นผู้พิการที่ข้อมูลบัตรประจำตัวคนพิการไม่สมบูรณ์ ให้รีบดำเนินการต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการ ทำบัตรประจำตัวคนพิการ หรือแก้ไขข้อมูลประจำตัวคนพิการที่ศูนย์บริการคนพิการทั่วประเทศให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลเขาจะมีการโอนเงิน retry หรือว่าโอนเงินซ้ำมาให้สำหรับผู้พิการที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ครั้ง ทุกวันที่ 22 ของแต่ละเดือนก็คือทั้งหมด 3 ครั้ง 3 เดือน เริ่มตั้งแต่ 22 ตุลาคม 22 พฤศจิกายน และ 22 ธันวาคมนั่นเองค่ะ สำหรับกลุ่มคนพิการนะคะ ครั้งที่ 1 คนพิการจะต้องทำบัตรหรือว่าต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการให้เรียบร้อย ภายในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ค่ะ ซึ่งจะได้รับเงินในวันที่ 22 ตุลาคมนะคะ ส่วนครั้งที่ 2 ค่ะ คนพิการทำบัตรหรือต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการภายในวันที่ 12 พฤศจิกายน ก็จะได้รับเงินโอนภายในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้นะคะ และครั้งที่ 3 ค่ะ ผู้พิการจะต้องทำบัตรหรือต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 3 ธันวาคม เพราะว่ารัฐบาลจะจ่ายเงินในวันที่ 22 ธันวาคมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็รีบดำเนินการให้เรียบร้อยไว้นะคะ ส่วนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ครั้งที่ 1 จะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าแก้ไขบัญชีให้เรียบร้อย ภายในวันที่ 18 ตุลาคมนี้ค่ะ และก็จะได้รับเงินในวันที่ 22 ตุลาคมนะคะ ส่วนครั้งที่ 2 จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จในวันที่ 18 พฤศจิกายน และจะได้รับเงินในวันที่ 22 พฤศจิกายนค่ะ และครั้งที่ 3 จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จในวันที่ 16 ธันวาคม เพื่อที่จะได้รับเงินในวันที่ 22 ธันวาคมนะคะ ทั้งนี้เมื่อพ้นกำหนดการ retry ครั้งที่ 3 แล้วเนี่ย เขาจะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายนี้แล้วนะคะ เขาจะถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการนี้นั่นเองค่ะ คือถ้าครบ 3 ครั้งแล้วก็จะตัดออกไปทันที ถ้าเขายังไม่สามารถโอนได้ภายใน 3 ครั้งนี้อีกเนี่ย เขาก็จะไม่ให้แล้วนั่นเองนะคะ กรณีเป็นบุคคลล้มละลายหรือถูกพิทักษ์ทรัพย์ สามารถดำเนินการเปิดบัญชีเงินฝากเพื่อรับเงินตามโครงการนี้ได้นะคะ โดยดำเนินการยื่นคำร้องต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เพื่อขออนุญาตเปิดใช้บัญชี เพื่อรับเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และคนพิการ โดยต้องดำเนินการเปิดบัญชีเงินฝากและผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้แล้วเสร็จภายในกำหนดการ retry นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าผู้ที่รับเงินส่วนนี้ไปแล้ว รัฐบาลเขาก็ฝากเตือนนะคะว่าวางแผนการใช้จ่ายอย่างคุ้มค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตนเองและครอบครัวนะคะ ก็ไม่นำเงินไปใช้ในทางที่ฟุ่มเฟือยกันแล้วกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ